สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเพชรโชค พาเพชรโชค มาย่างหน้าบ้านเด้ อ มาย่างหน้าบ้าน นี่ มาชม หน้าบ้าน เห็นบ่ชมต้นนก ชมนกชมไม้ ชมผักสวนครัวเห็นบ่ พาไปโชคมาเบิ่ง นะลูกเนาะ นี่ พี่น้อง ต้นบักฮุงใบโหระพา ใบโหระพา เห็นบ่ สวนผักสวนครัว เนี่ย อันนี้ คือหน้าบ้านเด้นี่
ปีหน้าไปแล้วมันจะสีขึ้นดวงเมืองเขาว่าดวงเมืองมันดวง ปีหน้าปี65แล้วไปเชื่อตามที่หมอดูเว้านะโอ้ยสาธุอดเอาอยู่แล้วจากเดือนจะว่าตอนนี้ก็เดือนกรกฎาละ สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเหลืออยู่5
เอ๊ะ
6
จ้าจ้าจ้า
อืม
อาจ้าจ้าจ้า
แม่นคนฮอดเขาบอกว่าฮอดปี 64เขาบอกว่าฮอดปี 64เขาเอา65ก็
อาจ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า
แม่นบอก ก็เลยว่า ก็
อาจ้าจ้าจ้า
ไอ้โอก็เลยบอกว่าเฮามันเหลืออีก 5-6 เดือนเฮาก็สิอดทนเอาเฮาเว้าแม่สาธุแล้วสวดมนต์
อาจ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า
เป็นอย่างเด้อก็เลยว่าจังซี่นะ
จ้าจ้าจ้า
อืม
จ้าจ้าจ้า ผงชูรสนี่ผักผงชูรส
อืม
ผักผงชูรสผักชายา เอะเอะเอะ
แม่นช่วยแล้ว
อย่าใส่ปากนะลูกยางมันลูก
เออ แม่น อืม
เฮ้
อืม
เฮ้ เฮ้
เออแม่น อืม แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นอย่างใดเอาถ้าคือมันโดนความร้อนแล้วคือทุกอย่างจบบ่มีเสื้อกระจาย อย่าไปย้านจะให้ความรู้ใหม่ถ้าเกิดว่าโดนความร้อนแล้วมันก็ตายใน
ดื้อ ดื้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ